สวัสดีครับทุกคนนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะครับวันนี้เราจะพากันไปที่ เจ ไอ บี นะครับ เจ ไอ บี ตัวเมืองสุรินทร์นะทุกคนนะ เพื่อที่จะไปเอาเหรียญ WorldApp นะครับตัวนี้เลยเป็นเหรียญดิจิตอลนะครับ ตัวนี้นะเป็นเหรียญ WorldApp นะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องไปสแกนใบหน้านะครับตอนนี้ผมได้จองคิวไว้แล้ว จองคิวที่ เจ ไอ บี แล้วว่า สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงสิบห้านะครับเราต้อง ไปถึงที่ เจ ไอ บี นะครับตอนนี้ราคาเหรียญ WorldApp หนึ่งเหรียญจะมีสี่สิบบาทได้แล้วนะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวเราเห็นเขาว่าจะแจกคนละห้าสิบ WorldApp นะ แล้วก็สามารถถอนออกได้สามสิบ WorldApp นะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ นี่ เรานัดเวลา อ่าสิบเอ็ดนาฬิกานะวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับนี่เรานัดหมายนะครับพอไปถึงก็ระบบจะให้ยืนยันนะ นี่ ระบบจะให้ยืนยันเดี๋ยวเรากดนำทางนะครับเราไปเจอกันที่ เจ ไอ บี เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ เจ ไอ บี ตัวเมืองสุรินทร์นะทุกคนนะเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ นี่นะจ๊ะ โอ้ย ไม่นานจัง เท่านี้เลยใช่ไหม
มันทยอยจ่ายพี่
เพราะมันถอนได้แค่สามสิบใช่ไหมพี่
ใช่ทยอยจ่ายแล้วที่เหลือมันก็ค่อยทยอยจ่ายให้สามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญ
อืม
มันดึงเกมมาไว้
อืม ขายคนอยู่ในแอปนานที่สุดอะเนาะ
ใช่ให้คนอยู่ในแอปอ่า วันนี้พี่สแกนที่ยี่สิบเอ็ดก็มาครบวันที่ยี่สิบเอ็ด
ก็ยี่สิบเอ็ดก็มารับใหม่
มันจะเข้าอัตโนมัติไหม ไม่รู้ stake ไว้มันได้กี่เปอร์เซ็นต์หรอก
ผมเห็นของ อะไรยูยูเลยนะเห็นเกือบ ร้อยอยู่นะ
ต่อกี่
อ่าตอนนี้เราก็สแกนเสร็จแล้วนะทุกคนนะ เราก็มาที่ เจ บี สาขา ตัวเมืองสุรินทร์นะครับเราก็ สแกนรับเหรียญ WorldApp นะครับ นี่ รับเหรียญ WorldApp สแกน แล้วเราก็รอรับเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเหรียญ WorldApp นี้ ตัวนี้เราได้เหรียญมาแล้วก็ตอนนี้เหรียญหนึ่งราคา สี่สิบ บาทแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปสแกนเอ่อ เอาไปสเต็งได้นะทุกคนนะเอาไปสเต็งกินดอกนะครับ นี่ครับใครที่สนใจก็ลองดูเนาะ ก็ได้เงินฟรีพันกว่าบาท ก็ดีกว่า ไม่ได้ทำอะไรเผื่อใครจะไปรู้ราคาไปขึ้นเหมือนบิตคอยน์ครับเพราะเหรียญนี้ราคาขึ้นไปแล้วราคาสี่ร้อยกว่าบาทมาแล้วนะแล้วก็ลงมาเหลือตอนนี้สี่สิบบาทนะครับใครสนใจก็ลองสมัครแอปดูนะเดี๋ยวผมจะทิ้งแอปไว้ให้นะครับ แล้วก็ลองดูมา อ่าสแกนใบหน้านะครับที่ เจ บี ทุกสาขาทั่วประเทศแล้วตอนนี้กำลัง กำลังจะขึ้นให้สแกนใบหน้านะครับใครสนใจลองดูกันนะครับทุกคน เผื่อได้เงินฟรีไปใช้นะครับ